สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ ได้ลูก อ่าสวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ Day หกนะกับ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยค่ะ สุดยอดแน่นอนนะคะใครได้ชมคลิปนี้โคตรโชคดีเลย ตัดความสงสัย ตัดความกังวลให้ไวค่ะสิ่งดีๆรอเราอยู่ค่ะคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้โคตรๆค่ะ มา สวัสดีน้ำหวานค่ะสวัสดีกิฟต์รสลินค่ะกำลังคิดถึงแม่แม่ก็มาเลยโอ้โหใจเราตรงกันนะคะคลื่นความรวยเราชนกัน สวัสดีพี่ยางนะคะอัครมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค่ะคุณวิจินดาคุณธนถาคุณกุลตรีนะคะคุณโสรยาโยคะนะคะคุณเพนสวยนะคะมาดามกิฟซี่ค่ะนะคะเจ้านางนะคะคุณแพนด้าคุณกิตตินะคะคุณนันทนาค่ะโอ้พวกเรามาเร็วมากสวัสดีคุณซันดี้จิราด้วยวันนี้นะคะกับกีพิเศษนะคะจากครูสิตานะคะตัดความสงสัยกับตัดความกังวลให้ไหวสิ่งดีๆของขวัญชิ้นใหญ่รอคุณอยู่ค่ะจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดดังนั้นเนี่ยสุดยอดจริงๆใครดูคลิปนี้โคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลยสวัสดีคุณวรวรันนะคะแม่ช้อยมาดามแหม่มค่ะนะคะโค้ชมีนค่ะคุณจีนะคะโค้ชทิมมี่ลูกคุณกุ๊กกิ๊กค่ะติดตามทุกวันเลยค่ะขอแชร์แล้วมาดูย้อนหลังได้เลยคุณ ใส่น้ำสายน้ำโอเคคุณจ้าจ๋าวานิชค่ะคุณปิ่นมณีนะคะคุณประยูนนะคะหลายคนนะคะเริ่มโปรแกรมกับเราใหม่ๆสดๆเลยนะคะเพิ่งมาเรียนแค่สองวันนะสามารถสร้างยอดนะคะ สองหมื่น สามหมื่น จากธุรกิจที่ทำอยู่บางคนได้เป็นแสนนะคะหลักแสนในวันเดียวนะคะบางคนเพิ่งมาดูคลิปแค่ สองสาม วันเองนะคะตอนนี้เราเพิ่ง Day หกเองนะคะมีคนสร้างโปรแกรมทะลุความรวยไปแล้วนะกับคลิปฟรีหน้าเพจของคุณสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะสุดยอดจริงๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวว่าจะเปลี่ยนชีวิตคุณจะได้ฟังคลิปนี้ค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้นะคะติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทค่ะรอดชีวิตรุ่งเรืองเฟื่องฟูด้วยการใช้เจอความลับระดับโลกค่ะบุคคลระดับโลกนะคะเยอะมากที่รู้ความลับนี้ไม่เชื่อไป search ภาพยนตร์ The Secret ค่ะเป็นกฎระดับโลกนะคะมีหนังสือรองรับกฎนี้ด้วยนะคะชื่อว่านะคะ The Secret ของ Rhonda Byrne หนังสือระดับโลกเลยขายดีพอๆกับแฮร์รี่พอตเตอร์ใครที่เพิ่งมาฟังครูคลิปนี้แล้วคิดว่าสิ่งที่ครูสอนมันเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่าไม่ใช่ค่ะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนโลกนี้ค่ะหนังสือของ Rhonda Byrne นะคะได้ออกมาสอนนะคะเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่เขาใช้กันเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะความลับนี้ครูสิตาไปเจอค่ะแล้วประสบความสำเร็จเร็วมากค่ะจากคนที่ติดลบค่ะนะคะสามเดือนปลดหนี้สิบล้านเลยห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนชีวิตเช่นนั้นลงชื่อไว้ตรงนี้นะคะว่าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตไม่ต้องทำอะไรเลยอยากจะเปลี่ยนชีวิตคุณตั้งใจลงมือทำนะกับบทเรียนที่ครูสอนคุณตั้งใจ ลงมือทำกับบทเรียนที่ครูสอนค่ะ อย่ามาทำธุรกิจอะไรกับครู เพราะนี่คือครูสิตาพรสวรรค์มั่นเองได้นะคะ ไม่ได้อยากได้นะคะ คุณมาเป็นตัวแทนจำหน่ายของเรา การที่ครูเปลี่ยนชีวิตเร็วเพราะครูสร้างแบรนด์ค่ะ ครูออกมานะคะ เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกครูค่ะ ซึ่งตรงกับ day นี้มากค่ะ ความสงสัยความกังวลนะคะ เมื่อก่อนมีเยอะมากค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีสักครู่เดียวค่ะ ขอทักทายอีกนิดนึงนะคะ สวัสดีคุณทวีรัตน์ค่ะ สวัสดีแจ๊สชยากรค่ะลูก สวัสดีคุณกัญญาพัฒน์คุณชมพู่เฟี้ยวฟ้าวนะคะ คุณแอนนี่บอกอยากเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะคะ อย่าลืมไปดูมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ในเลเวลหนึ่งนะคะ จะเปลี่ยนชีวิตคุณนะ จะเปลี่ยนโปรแกรมในหัวคุณแล้วก็รวยแน่นอน สวัสดีดีเจยาดาค่ะ คุณดีดีคะส่งใช่ไหม คุณรัตนานะคะ คุณสักวันหนึ่งอยากเปลี่ยนชีวิตได้เลย เปลี่ยนชื่อ Facebook นะลูกนะ เออ นะคะ ใครอยากจะเปลี่ยนชีวิตต้องได้เปลี่ยนค่ะ ไปดูคลิปฟรีหน้าเพจ คุณกัญญาพัฒน์สวัสดีค่ะ หนูดูคลิปแม่ทุกวันใบเฟิร์นบอกยอดเยี่ยมมากลูก ถ้าหนูดูครูทุกวันไม่แปลกค่ะที่หนูจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อ่ะโอเค ครูเริ่มเลยนะคะ ครูเริ่มเลยนะคะ เด็กๆขาเบาหน่อยนะคะ วันนี้วันเกิดลูกๆนะคะ ก็จะพาเขาไปนะคะ ไปเที่ยวอ่ะคุณนิราบอกอยากเปลี่ยนชีวิต คุณรัตนาบอกอยากเปลี่ยนชีวิตจริง ๆนะคะ สวัสดีโค้ชออนสุภาวรรณจ้า โอเคนะคะ ไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะอ่ะคุณสิตาขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะอ่ะสักครู่หนึ่งอ่ะโอเคนะคะครูสิตาขออนุญาตนะคะ เริ่มเลยแล้วกันสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตหนูโคตรโชคดีที่หนูได้ดูคลิปนี้นะคะครูเองตอนที่ติดลบสิบล้านบาทเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทค่ะ ไม่ได้เจอทางออกเลยว่าถ้าเรารู้ความลับนี้แล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนค่ะ เคยรู้มาก่อนหน้านั้นไหมคะ เคยรู้มาสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ เกี่ยวกับแรงดึงดูด The Secret ค่ะ ใครเพิ่งดูนะคะ ใครเพิ่งฟังกลับไปย้อนดูนะคะภาพยนตร์ The Secret อีกครั้งหนึ่ง ตอนดูตอนนั้นเข้าใจว่าเราคิดแล้วสิ่งที่ขอเชื่อรับคือคิดปรารถนาถึงมันแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ ไม่ใช่ค่ะ คิดและปรารถนาถึงมันและลงมือทำด้วยความสุขค่ะ ก่อนที่ครูจะเข้าไปที่คีย์นั้นนะคะ อยากจะรู้อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ ตอนนี้ครูมีคลิปฟรีสอนที่หน้าเพจเยอะมากเลยนะคะ ไล่ step แบบนี้เลยดูภาพยนตร์ The Secret ดูคลิปนิวลอนเคยออกช่องสามเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะ ไปดูคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ดูเสร็จปุ๊บจบปุ๊บได้ผลลัพธ์เปลี่ยนนะ ขอดูมหากาพย์ God Power ขอดูเดชคัมภีร์แก้กรรมเดชคัมภีร์เทวดาสร้าง ค่อยๆดูดูแล้วทำค่ะ และที่สำคัญค่ะ เจ๋งสุดๆ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตโคตรเร็วค่ะ ดูคลิปนะคะ สดๆ หน้าเพจโดยเฉพาะนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันเป็นเลเวลสองนะคะ ที่เรากำลังฟังอยู่ตอนนี้คือเลเวลสองคือ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยค่ะ ลูกศิษย์ครูเพิ่งดูกันแค่วัน สอง วันสร้างยอดธุรกิจกันไปนะคะ วันเดียวหลักหมื่นหลักแสน เยอะมากนะคะ เราเพิ่งเปิดมาฟรีนะ นี่เพิ่ง day หกนะคะ ครูตั้งใจทำเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะคะ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะครูเริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะ day หกเนื้อหาคือนะคะ การที่เรากังวลสงสัยในการที่เรากำลังจะเปลี่ยนชีวิตคำถามค่ะ มันจะตีฟุ้งมามากมายเลยค่ะว่า ครูบอกให้เราคิดบวก ครูบอกให้เราขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่ง ครูบอกให้เรา เลิกสงสัยแต่ความสงสัยมันก็เข้ามาหาเราค่ะว่าการคิดบวกการอารมณ์บวกชีวิตมันจะเปลี่ยนอย่างไร จริงไหมคะเรามีความรู้สึกลึกๆว่าเฮ้ยแค่เปลี่ยนอารมณ์อนาคตแม่งจะเปลี่ยนจริงเหรอวะครูสีตาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้นค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูกลับไปย้อนดูค่ะคุณกลับไปย้อนดูชีวิตคุณก่อนหน้านี้ค่ะคุณเคยสงสัยชีวิตไหมคะ ทำไมกูแม่งดวงซวยวะคนอื่นแม่งดวงดี ทำไมคนนี้มีผัวดีแต่กูมีผัวเลว เออหรือทำไมกูเลวจังวะคนนั้น โชคดีจังเลยอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยสงสัยมา ถามนิดนึงค่ะครูอยากจะถามเรานิดนึงว่าไอ้เรื่องความสงสัยด้านลบๆที่เราเคยคิดมามันมีอะไรที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นไหมคะ เรื่องราวลบๆที่เราเคยสงสัยมาตลอดระยะเวลามันเป็นจริงกับเราจริงไหม มันเป็นจริงกับเราจริงไหมและที่สำคัญค่ะความเป็นจริงนั้นมันมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างคะ มันมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างในความสงสัยด้านลบ เทคนิคคือคุณต้องกลับไปดูชีวิตคุณเองค่ะว่านะคะการที่คุณนะคะ สงสัยในชีวิตด้านลบมาตลอดเลยอารมณ์ลบอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์น้อยใจหดหู่กูอยากเปลี่ยนชีวิตไว้แต่กูเปลี่ยนไม่ได้กูควบคุมตัวเองไม่ได้ อนาคตคุณไม่เปลี่ยน อนาคตคุณไม่เปลี่ยนค่ะ เออ คำถามคือวันนี้ค่ะคุณรู้หรือไม่คะว่าคุณคือผู้กุมชะตาชีวิตตัวคุณเองค่ะ เทคนิคการเรียนที่ได้ผลค่ะคือการพิมพ์ตอบโต้กับครูค่ะเหมือนเรากับครูคุยกันสองคน เหมือนเรากับครูคุยกันสองคน อืม โอเคไหม ดังนั้นสิ่งที่เราต้อง รู้ค่ะว่าเอออารมณ์ลบๆสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นรวมถึงทำไมเราถึงไม่เชื่อว่าเรากำหนดอนาคตตัวเราเองทำไมเราจึงเชื่อหมอดูทำไมเราจึงเชื่อคนแถวบ้านเราว่าเราไม่ประสบความสำเร็จเขาบอกเราจะติดยาเราก็ไปติดยาเขาอย่างนั้นเหรอทำไมเราต้องไปเชื่อใครบางคนนะคะที่เขาบอกว่า ที่เขาบอกว่านะคะ อืม ชีวิต ไม่ดีหรอกบ้านนี้มีแต่คนไม่ดีอืม อืม ทำไม ตระกูลนี้อย่าไปคบมันเลยมันไม่ดีทำไมเราต้องไปเชื่อแล้วเราต้องไปอนุญาตเชื่อในสิ่งที่คนอื่นเขาบอกเราด้วย เพราะเราไม่รู้ว่าเรากำหนดอนาคตตัวเองใช่หรือไม่เพราะคุณไม่รู้ว่าคุณกำหนดอนาคตตัวเองใช่หรือไม่ วันนี้ค่ะกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะทำงานผ่านอารมณ์ความรู้สึกค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้น พี่ต่ายตรงนี้เร็วนิดหนึ่งหลบเพราะว่าตรงเนี้ยต้องขับเร็วนิดหนึ่ง สัญญาณมันจะนิดหนึ่งอืม ตอนนี้ภาพครูชัดสัญญาณครูชัดนะ คนส่วนใหญ่มนุษย์หลายคนค่ะที่เปลี่ยนชีวิตไม่ได้ นะคะเขามีความสงสัยกับอนาคตตัวเขาเองค่ะเพราะเขาไม่เชื่อว่าเขาคือคนกำหนดอนาคตตัวเองแม่เจ้า โอ เอ็ม จี ร้อยละร้อยของคนที่ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอย่างไม่ประสบความสำเร็จเขาไม่เชื่อค่ะว่าเขาคือคนที่กำหนดอนาคตตัวเขาเองค่ะเขาชอบให้คนอื่นลิขิตชีวิตเขาค่ะ ครูสิตาตอนเด็กๆค่ะที่บ้านครูแม่ครูเลี้ยงครูมาด้วยอาชีพหมอดูไพ่ยิปซีชื่อดังค่ะ แม่ครูดูดวงครูกี่ครั้งนะคะ มียถากรรมทุกรอบกรรมหนักทำบุญ ชาตินี้เราเกิดมาใช้กรรมลูก ชาติหน้าจะรวย นะในชีวิตครูนะคะหมอดูเกือบทุกหมอดูบอกครูว่าเกิดมาใช้กรรมชาติที่แล้วไปข่มขืนเขาไว้แล้วครูจะรู้ไหมล่ะชาติที่แล้วครูไปทำอะไรไว้อะ ถูกไหม เออชาติชาตินี้ไม่ดีต้องทำบุญไว้เผื่อชาติหน้า ชาตินี้ทำยังไงชีวิตก็ไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละมันเป็นยถากรรม แม่เจ้า หมอดูร้อยละร้อยไปเข้าวัดไปสักยันต์ไปทำอะไรต่ออะไรไปแก้ดวงเพื่อจะให้ชีวิตตัวเองดีไม่ดีครับผมเพราะผมไม่รู้ครับผมว่าผมลิขิตชีวิตตัวผมครับ เออสักยันต์ก็แล้วเผื่อชีวิตจะดีขึ้นนะคะสักน้ำมัน ซื้ออันนี้มาแล้วอันแล้ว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 สะเดาะเคราะห์นะคะนอนลงศพทำทุกอย่างค่ะอยากจะประสบความสำเร็จค่ะ อยากจะมีชีวิตที่ดีเผื่อเจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้กูบ้าง หารู้ไม่เลยว่าการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณตัดกรรมได้ตัดกรรมได้ค่ะ คุณเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของคุณค่ะ คุณเลิกเชื่อในสิ่งที่คนอื่นเขาบอกคุณค่ะ ด้านลบๆโอเคปะเลือกเชื่อแค่ด้านดีๆค่ะ หมอดู <laughs> ไม่ได้ว่าอาชีพหมอดูนะคะ เพราะแม่ครูเลี้ยงครูด้วยอาชีพหมอดูค่ะนะคะ หมอดูนะคะ ร้อยคนทายครูนะคะ ดวงซวยแปดสิบคนนะคะ เก้าสิบแปดคนนะคะอีกสองคนบอกครูสิตาว่า คุณจะรวยมากหรือจะรวยมากๆอ่ะสิงแสทายอยู่สองคน ครูสิตาไม่เชื่อแปดสิบเก้าสิบคนนั้นเลยค่ะเก้าสิบแปดคนครูสิตาเลือกที่จะเชื่อสองคนนั้นค่ะ ฉันจะเชื่ออะไรที่ส่งผลให้ฉันไปต่อค่ะ ในวันนั้นค่ะทุกคนนะคะต่างคิดว่ามึงจะไปได้สักกี่น้ำค่ะในวันที่ครูเริ่มต้นใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ เดือนแรกครูมีเงินล้านค่ะจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูลุกขึ้นมาแล้วบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูคือคนกำหนดอนาคตตัวเอง อย่างน้อยก็ยังมีหมอดูสองคนที่บอกว่ากูจะรวยเลยวะเออหาหลักฐานมายืนยันว่ากูจะรวยแน่อลิงเก้าสิบแปดมันไม่เห็นด้วยกับมึงอะบอกมึงจะจนเรื่องของเขากูไม่เชื่อ ครูเลือกที่จะไม่เชื่อค่ะว่าคนอื่นกำหนดอนาคตครูค่ะครูเชื่อว่าครูกำหนดอนาคตตัวเองค่ะและครูเลิกสงสัยด้านลบทั้งหมดค่ะพอครูรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอะไรก็ตามที่เราคิดซ้ำๆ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 คิดยิ่งรู้สึกยิ่งคิดยิ่งรู้สึกยิ่งคิดยิ่งรู้สึกเราสั่งให้มันเกิดเป็นอนาคตเราทันทีค่ะและปัจจุบันด้วยอะไรที่เราคิดซ้ำรู้สึกจะทำให้มันเกิดเป็นผลลัพธ์ปัจจุบันและอนาคตทันทีเช่นคิดซ้ำรู้สึกว่าคอยดูสิเดี๋ยววันนี้ผัวต้องกินเหล้าแน่เลย กลางวันคุณคิดอีกแล้วค่ะระหว่างคุณทำงานวันนี้แฟนกูจะกลับบ้านกี่โมงเนี่ยมันจะกินเหล้าอีกแล้วไหมเนี่ย เย็นมายังไม่ทันเลิกงานเลยค่ะ ตกลง วันนี้มันต้องเมาอีกแล้วใช่ไหมวะ เย็นมาเลิกงานสามีคุณบอกเลยเดี๋ยวไปกินเหล้ากับเพื่อนนะ อาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับคุณไหมคะ หรือคุณคิดว่าวันนี้คุณ รู้สึกตัวเองโชคดีวันนี้แบบรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตั้งแต่เช้าเลยไปไหนรู้สึกโชคดีเดินไปเจอเงินเฮ้ยวันนี้โชคดีแน่เลย lucky day เฮ้ย ไปเจอที่ทำงานเอ้าเจ้านายซื้อของมาฝากเฮ้ยโชคดีจริงๆเคยเป็นไหมคะอะไรที่คุณคิดซ้ำๆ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 มันจะเกิด คิดและรู้สึกโอเคป่ะคิดและรู้สึกมันจะเกิดเป็นผลลัพธ์ปัจจุบันและอนาคตค่ะ โอ้โหแม่เจ้ารู้กฎข้อนี้ครับผมช็อกซีนีมาบอกตัวเองเลยงั้นกูเลิกคิดเรื่องลบกูคิดแต่ด้านที่กูอยากได้ มนุษย์ส่วนใหญ่ค่ะ เราถูกปลูกฝังข่าว ฆ่ากันตายข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจด้านลบหรือด้านบวกคะตอบเองค่ะฟังเพลงค่ะส่วนใหญ่ฟังเพลงอะไรคะอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน อ่ะลบหรือบวกคะคิดเองค่ะ แล้วทำไมหนูถึงมีชีวิตแบบนี้คะครูคิดเองค่ะในชีวิตผ่านมาลบหรือบวกเยอะกว่ากันนั่นแหละอนาคตคุณค่ะเพราะคุณเกิดความคิดซ้ำๆซ้ำๆค่ะโดยเฉพาะคนที่หลับแล้วนอนเปิดเพลงค่ะจอบอจบเลยสั่งอนาคตเรียบร้อยเป็นเหมือนเพลงสมมติคุณนอนเปิดเพลง ผัวเขาเป็นเมียฉัน เสร็จครับ โปรแกรมตอนที่ได้ผลคือตอนที่คุณ เพลินๆตอนคุณหลับคุณเพลินๆจบครับผม เออฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาโทษใครเลยว่าทำไมชีวิตหนูเป็นอย่างนี้พ่อแม่กูไม่รวยครูสิตาก็พ่อแม่จนค่ะ ครูก็จนค่ะกางเกงในไม่มีจะใส่น้ำปลาไม่มีจะกินค่ะอดีตก็กู้เงินยืมเรียนของหลวงค่ะทุกวันนี้ใช้หนี้หลวงหมดแล้วค่ะ ไม่มีเงินเหมือนกันค่ะจนกู้ยืมเรียนค่ะแต่มันไม่มีข้ออ้างที่เราจะเปลี่ยนชีวิตค่ะเมื่อเรารู้ความลับนี้การคิดซ้ำคิดซ้ำเราคิดซ้ำด้านบวกค่ะ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆคิดให้น้อยคือคิดเรื่องลบให้น้อยถ้าเลิกได้ชีวิตเปลี่ยนเร็ว คิดให้น้อยคือคิดเรื่องลบให้น้อย ถ้าเลิกได้ชีวิตเปิดเปลี่ยนเร็วถ้าเลิกไม่ได้คิดนิดเดียวด้านลบอะ แต่คิดมากๆด้านบวกๆอันนี้คือคิดให้น้อย เออคิดน้อยด้านลบ คิดมากด้านบวกทันไหมคะ คิดน้อยด้านลบคิดมากด้านบวกก่อนนอนไม่ควรเปิดเพลงอะไรเลยนะคะควรนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็นอนค่ะเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาค่ะว่าเราโปรแกรมเรื่องราวดีๆมาตั้งแต่เช้าแล้วตอนนอนไม่ต้องฟังอะไรแล้วนะคะนั่งสมาธิเสร็จนอนเลย ดีมากค่ะ อืม ทันไหมนี่คือคิดให้น้อยค่ะ ทำไมชีวิตหนูจึงเปลี่ยนไม่แปลกใจค่ะลูกศิษย์ครูสร้างยอดขายนะคะหลังจากเราดูนะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตทะลุความรวยกันเพิ่ง day หกเองค่ะเขาดูแค่สองวันเองค่ะสร้างยอด สี่หมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งไม่แปลกค่ะเพราะอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกดีๆค่ะจักรวาลจะส่งเรื่องราวดีๆมาให้คุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกดีดีค่ะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ หากคุณตีบวกขาดในเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวลบๆที่เข้ามาหาคุณแล้วคุณยังบวกได้นะของขวัญชิ้นใหญ่รออยู่ เดย์เมื่อวานครูสอนแล้วต้องไปย้อนเดย์เมื่อวานด้วยนะคะอืม นะคะ สนุกให้มากๆค่ะ คุณเคยเห็นเด็กห้าขวบไหมคะทำไมคุณต้องสนุกคุณเห็นเด็กห้าขวบไหมคะเวลาหกล้มเป็นไงคะไม่เป็นไรเล่นกับเพื่อนต่อ จริงป่ะเด็กห้าขวบไม่รู้จักโกรธไม่รู้จักเกลียดไม่รู้จักน้อยใจค่ะพ่อแม่ว่าอะไรไปก็ไม่โกรธไม่งอนไม่น้อยใจไม่คิดมากเล่นสนุกอย่างเดียวค่ะ พอเราเล่นสนุกอย่างเดียวเนี่ยแล้วเด็กอะ ความเป็นเด็กค่ะความไร้เดียงสาของคุณการสนุกของคุณมันจะเป็นการไร้เดียงสาและมันสื่อสารกับจักรวาลง่ายค่ะคุณจำเป็นที่ต้องสนุกกับชีวิตค่ะใช้ชีวิตแบบสนุกไม่ใช่ใช้ชีวิตกูเกิดมาใช้กรรมใช้ชีวิตแบบเกิดมาสนุกค่ะ เออจะขายของก็ขายด้วยความสนุกจะทำงานก็ทำด้วยความสนุกเบิกบานในดวงจิตค่ะ จักรวาลชอบคนที่รักความสนุกค่ะไอ้คนนี้สนุกสนุกในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปกินเหล้าเมายาแต่สนุกในที่นี้หมายความว่าคุณทำอะไรก็ตามคุณรู้สึกคุณเบิกบานในดวงจิตของคุณนะ ทันไหมคะเอ้ยทำไมเงินเข้าเยอะจังวะเชื่อครูสิตาไม่แปลกลูกมันเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่แปลกค่ะ เออสนุก ให้เยอะๆค่ะ หลายคนค่ะดูครูสิตาสนุกจังเลยจบคลิปใจขาด เครียดจังเลยอ่ะ อยากดูครูอีกดูไปเลยลูกดูทั้งวันไปเลยถ้าเกิดหนูเป็นคนที่อารมณ์ลบง่ายนะคะก็ดูคลิปบวกค่ะมันมีคลื่นพลังงานส่งไปหาเราอยู่นะคะก่อนจะเกิดกฎแรงดึงดูดเขาเรียกว่ากฎ law of vibration คือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนก่อนจะเกิดสึนามิมันจะมีคลื่นใต้น้ำก่อนค่ะก่อนจะเกิดพายุมันจะมีคลื่นลมมาก่อนค่ะ ก่อนจะเกิดอะไรบนโลกนี้มันจะมี vibration มาก่อนนั่นคือ กฎแห่งการสั่นสะเทือนค่ะการที่หนูจะเปลี่ยนชีวิตมันจะมีแรงสั่นสะเทือนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นปัญหาความท้าทายผัวไม่เข้าใจลูกไม่เข้าใจพ่อแม่ไม่เข้าใจปกติมากค่ะนั่นคือการจะเปลี่ยนชีวิตแต่ถ้าเรากลับไปอารมณ์ลบเหมือนเดิมเรื่องราวบวกๆไม่มีทางเข้ามาค่ะ ครูจึงบอกว่าต้องสนุกค่ะทำไมครูสิตาเปิดเพลงเต้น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 เพราะมันสนุกไง เต้นอยู่บ้านค่ะไม่ได้ออกไปใหม่ไม่ได้ออกไป เต้นในห้างไม่ได้ออกไปโยกกลางห้างให้คนอื่นเขาต้องมามองเราไม่ เต้นอยู่ในหัวใจค่ะ เออนะเลิกสงสัยด้าน ด้านบวก นะคะเลิกสงสัยเลิกสงสัยด้านบวก ด้านบวกเชื่ออย่างเดียวค่ะด้านลบ ปล่อยวางแล้วไปเร็ว ทันไหม อีกอันนึงค่ะ คือมันให้มากๆค่ะมันกับการใช้ชีวิตค่ะคุณต้องรู้สึกว่าทุกครั้งที่มันมีอะไรเข้ามาจนเงินบาทหนึ่ง yes มันกูบอกแล้วสะใจจริงๆกูเนี่ยแม่เหล็กดึงดูดเงิน เออ เอส เอ็ม เอส ทางการเงินแจ้งเตือนนะคะ จ่ายเงิน จ่ายเงิน จ่ายเงินเออจ่ายเงินให้กับเราจ่ายเงินให้กับเรามีคนโอนเงินมามีเงินโอนเงินมาสะใจกูบอกแล้วกูบอกแล้วสุดยอดเห็นไหมมันให้เยอะๆสะใจกับการใช้ชีวิตค่ะครูสิตานะคะมีประกันนะคะประกันชีวิตของ เอ เอ นะคะมี message มาเตือนครูว่าครูต้องถึงเวลาจ่ายเบี้ยประกันหนึ่งล้านบาทนะคะหนึ่งล้านบาทครูสิตาทำยังไงรู้ไหม yes กูนี่แม่งของจริงจากวันนั้นนะตอนเมื่อก่อนกูเคยขายประกันมานะคะเคยขาย เอ เอ มานะคะทำประกัน หมื่นห้าพัน ก็หรูแล้ว ทุกวันนี้เปลี่ยนชีวิตด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำประกันแม่ง ฉบับละล้านสะใจไม่ได้ทำฉบับเดียวด้วยเห็นไหม yes มันให้เยอะๆไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินเกี่ยวกับจำนวนความมันในหัวใจคุณเวลามันแล้วผลลัพธ์ดีๆมันเข้ามาค่ะคุณรู้ไหมคะว่าทวงเบี้ยประกันหนึ่งล้านครูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นรายจ่ายแต่ครูรู้สึกสะใจว่ากูใช้ชีวิตได้เจ๋งเป้งมากเลย สะใจในการใช้ชีวิตค่ะ เออครอบครัววันนี้พ่อแม่อยู่ด้วยกันสะใจว่ากูสำเร็จทันเห็นไหมวันนี้เรื่องเล็กๆน้อยๆเก็บมาสะใจให้หมดค่ะเดินไปอาจจะข้ามถนนอยู่ดีคนจอดให้กูบอกแล้วสะใจ กูเนี่ยคนโปรดของจักรวาล สะใจกับการใช้ชีวิตค่ะ มีเงินไปจ่ายนี่สะใจเห็นไหมไม่ต้องทวงกูเลยวันนี้เดือนนี้กูจ่ายเต็มเต็มบัตรเครดิตสะใจ สะใจกับการใช้ชีวิตค่ะ อืมไม่แปลกค่ะที่ชีวิตหนูจะสำเร็จเร็วสปื๊ดสปาร์ตค่ะ ไม่แปลกค่ะครูสิตาเปลี่ยนอารมณ์แบบนี้ค่ะคุณขาจากปกตินั่งนะคะน้ำตาเช็ดหัวเข่าน้ำตาเปียกหมอนทะลุไปอีกด้านนั่งเสียใจวันวันหนึ่งโทษวาสนาโทษโชคชะตาค่ะ พอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกูทิ้งแม่งหมดเลยลูก เบิกบานเบิกบานเบิกบานมีหนี้ไหมมีแต่เบิกบานไว้ก่อนเดี๋ยวเรื่องดีๆมันก็เข้ามาแล้วมันก็เข้ามาจริงๆค่ะธุรกิจครูเติบโตไปจะหกสิบประเทศแล้วตอนนี้ ไม่รู้จักใครเลยครูสิตาจบแค่ม หกค่ะ ไม่ได้จบปริญญาภาษาอังกฤษพูดงูงูปลาปลาค่ะฟิตฟิต snake snake ปลาปลางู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  snake snake fish fish เออ นะคะ งูงูปลาปลา แต่ประสบความสำเร็จรวดเร็วโดยที่พ่อแม่ก็ไม่ได้มี ไม่มีใครมาสนับสนุนครูค่ะ ครูเป็นคน no นิ no name ค่ะ สร้างมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันคนดูหลักหน่วยค่ะ ออกมาจิตของผู้ให้ค่ะ รู้อะไรสอนรู้อะไรออกมาให้ รู้อะไรออกมาให้ค่ะ ถ้ากูรอดคนอื่นต้องรอด นี่คือความสะใจของครู ครูสะใจทุกครั้งที่ลูกศิษย์ inbox มาครูขาวันนี้หนูปิดยอดเมื่อวานนะคะ โค้ชนับตังนะคะซุปตานับตังนะคะ ได้มาถ่ายแบบกับครูค่ะ วันเดียวค่ะนะคะ หลังจากที่ได้โปรแกรมจิตนะคะทะลุความรวยไป เมื่อวานวันเดียวยอดเข้าหลักแสน สุดยอดไหมคะ สุดยอดไหมคะ นี่แหละคือการโปรแกรมจิตชั้นยอดค่ะ และคีย์แพงค่ะของวันนี้นะคะ คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆเลิกสงสัยด้านลบนะคะ ทั้งมวลค่ะ ให้เรา รู้ว่าเราต้องประคองตนนะคะ ให้อยู่ในคลื่นนะคะ ของความสุขเท่านั้น ถ้าอยู่ในความทุกข์ตกโฟค่ะ เพราะเราอะติดลบง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในชีวิตเราลบมาตลอดไง พอเราจะมาบวกปุ๊บคนอื่นเขาจะว่าเราไม่พอค่ะ เราโทษตัวเองด้วยตกลงกูไปถูกทางไหมว่ากูมีความสุข เอาแค่ว่าระหว่างสุขกับทุกข์อยากอยากอยู่สุขหรือทุกข์ล่ะคะ ถ้าอยากอยู่สุขง่ายมากเลย สุขคูณสุขได้สุขลูกสุขคูณลบได้ลบทันไหมนี่คือสมการการใช้ชีวิตค่ะ ถ้าคุณใช้ชีวิตหัวใจสุขตัวสุข เดี๋ยวมันโคตรสุขเอง ถ้าสุขคูณคิดลบล่ะ สุขคูณทุกข์ได้ทุกข์ไงลูก โอเคไหมคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ต้องแปลกใจถ้าชีวิตเราจะเปลี่ยนเร็วจากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ของจริงที่เปลี่ยนชีวิตครูสิตาค่ะ เลิกสงสัยได้แล้วนะคะ ว่าหนูจะเปลี่ยนชีวิตจริงหรือไม่ครูสิตายืนยันด้วยชีวิตครูเลยค่ะ การที่ครูมาสอนฟรีทำไมครูต้องยืนยันด้วยชีวิตครูนะคะครูสาบานเลยค่ะว่าครูเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทจริงๆค่ะ และครูนะคะ รอดชีวิตด้วยการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ ถ้าไม่จริงขอให้ครูนะคะ ฟ้าผ่าตายเลยนะคะ แต่ถ้าจริงขอให้ครูเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูลูกศิษย์ที่ได้ดูคลิปครูตื่นรู้ทุกคน อืม ดังนั้นนะคะ ถ้าหนูอยากจะสุขก็ต้องเริ่มสุขใจสุขความคิดสุขสมองสุขการกระทำค่ะ ระหว่างที่หนูสุข แฟนหนูลบ พ่อแม่หนูลบ ลูกหนูลบล่ะคะ ช่างเขาลูกทำเป็นไหมช่างเขา ชีวิตใครชีวิตมัน เราบริหารชีวิตเราเองค่ะ ให้เรามีความสุขเป็นพอ ไม่ต้องไปวิ่งลู่ของใครค่ะ กรุณากลับมาลู่ตัวเองด่วน lady and gentleman เออ ทันไหมคะ ดังนั้นนะคะ ยี่สิบเอ็ด วันที่เราจะอยู่ด้วยกันนี้นะคะ คุณจำเป็นที่ต้องมีพลังบวกขาดมากๆเลยนะ ระหว่างนี้ใครที่พลาดมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งกลับไปดูใหม่ สำหรับใครที่ดูมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันเลเวลหนึ่งแล้วยังดึงดูดเงินล้านไม่ได้ กลับไปซ่อมมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันใหม่ค่ะ คลิปฟรีที่ทำให้ใครก็ตามที่ดูคลิปทะลุล้านทุกคนค่ะ และครูมั่นใจว่ามหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยของครูคนที่ดูต้องทะลุ ล้านที่ไม่ใช่เลขหนึ่งค่ะ นี่คือจิตอธิษฐานของครูค่ะทำไมครูต้องให้คนรวย รวย ของบางอย่างเนี่ยมันมันใช้เงินไม่ได้ค่ะแต่เกือบทุกอย่างในชีวิตตอนนี้ใช้เงินค่ะสวัสดิการของคุณพ่อคุณแม่ลูกเราเรียนหนังสือเราเองค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถทุกอย่างค่ะมันคือเราต้องใช้เงินค่ะดังนั้นสิ่งที่ครูสอนไม่ได้ให้เราแค่เงินค่ะเงินเสกง่ายที่สุดในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ถ้าหนูทำตัวเองให้มีความสุขแบบที่ครูบอกได้การันตีค่ะยอดขายก็ปังค่ะ สนุกกับงานรักงานเข้าไว้อย่าบ่นงานนะคะบางคนขายของออนไลน์ขอของเหลือโอ๊ยสต็อกเครียดจังเลยจบปิดการขายทันทีค่ะต้องกลับไปขอโทษไปทำอะไรหมดเลยนะคะสำหรับใครที่เผลอตกโฟไปดู ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งดูไปเลยแล้วก็สลับกับ ยี่สิบเอ็ด วันโปรแกรมจิตทะลุความรวยค่ะมีสองเลเวลนะคะทำไปเลยลูกนะคะอยู่ในคลื่นบวกการันตีเปลี่ยนชีวิตล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมเรียนฟรีกับครูไม่ได้ผลไหว้เลยอย่าลงคอร์สแคมป์สัมมนากับครูสิตาอย่าลงเด็ดขาดนะคะอย่าควักเนื้อมาลงทุนกับครูจงใช้กำไรจากการเรียนฟรีกับครูมาเจอกันนะคะสร้างผลลัพธ์ให้เก่งแล้วมากอดกันนะคะตอนนี้นะคะครูมีคอร์สคือนะคะ คอร์สราคาถูกอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ปกติราคาครูสิตาราคาสูงทุกอันนะคะแต่คุ้มค่าที่จะมาเรียนมากนะคะสัมมนาธุรกิจผลิตเงินกับ เอส เอ็ม ดับเบิลยู สำหรับใครที่ครูคะครูทำธุรกิจอะไรครูรวยจังเลยครูรวยขึ้นจังเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าหนูจะเปิดรับการไหลของเงินแต่หนูไม่รู้จะทำอะไรอยากทำกับครูนะคะก็ add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สีตานะคะอยากจะไปสัมมนาธุรกิจผลิตเงินวันนี้จากนะคะเนื้อหาเตรียมไว้แสนกว่าบาทวันนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาท add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สีตานะคะที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะและนะคะแคมป์ที่สร้างเศรษฐีตัวจริงจริงๆเลยนะคะหลายคนประสบความสำเร็จนะคะเข้าแคมป์ครูวิภาพรออกจากแคมป์สร้างเศรษฐีตัวจริงกำไรวันเดียวหนึ่งล้านหกแสนบาทถามวิภาพรสุขกันได้เลยนะคะออกจากแคมป์นะคะสร้างเศรษฐีตัวจริงกับครูสิตาวันเดียวกำไรหนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะไปถามครูวิภาพรค่ะว่ามันดีขนาดไหน แคมป์นี้ครูรับเฉพาะคนที่บุญเสมอกันเท่านั้นนะคะ อธิษฐานจิตเลยนะคะ ค่าคอร์สเท่าไหร่ก็คุ้มค่ะถ้าคอร์สนี้แคมป์นี้จะทำให้หนูนะคะเป็นเศรษฐีหนูว่าหนูต้องจ่ายเท่าไหร่คะ ราคาค่าคอร์สแสนถูกค่ะ วันนี้ สี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ สี่หมื่นสองพัน บาท add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตาค่ะเตรียมเนื้อหาไว้เป็นล้านค่ะที่จะไปสอนคุณค่ะเข้าใจคำว่าสอนเป็นเศรษฐีไหมคะดังนั้น add ไปที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตาและสำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่ค่ะข่าวดีของคนเชียงใหม่ค่ะครูสิตานะคะจะไปนะคะไปเที่ยวเชียงใหม่พอดีนะคะก็เลยจะอยากเจอลูกศิษย์นะคะลูกศิษย์ ที่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจหรือคนทำธุรกิจอยู่อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่เราไม่รู้ว่าเราติดอะไรครูไปช่วยปลดล็อกให้คุณนะคะและครูจะให้คีย์พิเศษกับเราค่ะหลายคนครูเอ็ดดี้เจอครูนะคะเจอครูสิตาตอนสามเดือนนะคะดูมหกรรมยี่สิบเอ็ดวันสามเดือนได้สิบล้านนะคะเจอครูสิตาตัวเป็นๆครั้งแรกนะคะ ครูเอ็ดดี้กลับไปสร้างยอดธุรกิจร้อยล้าน inbox ไปถามครูเอ็ดดี้ได้เลยว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ การเรียนสดโคตรสุดยอดเลยนะคะ อันนี้ครูจะไปที่เชียงใหม่ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ใครที่อยากจะเจอครูนะคะ add ไปที่ไลน์แอดโค้ช underscore สิตานะคะ ครูรับไม่เกิน สิบ ที่นะคะ ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้เรียกว่าถูกมากเลยปกตินะคะ private แบบนี้มันต้องราคาสูงกว่านี้นะคะ ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้าสนใจก็ add ไปที่ไลน์แอดโค้ช underscore สิตานะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งมาฟังคลิปนี้นะคะ สามารถนะคะที่จะไปขอคลิปมหกรรม ยี่สิบเอ็ด วันที่เพจนี้นะคะ ไป search คำว่า Neuron นะคะ ไป search เอ่อภาพยนตร์ The Secret เพื่อดูคลิปก่อนนะคะ มีเดชคัมภีร์แก้กรรม เดชคัมภีร์เทวดาสร้าง เรียนฟรีไม่ได้ผล อย่าลงคอร์สนะจ๊ะ Love you so much ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับ Day เจ็ด ค่ะ Super Seven Love you ค่ะ ขอบคุณมากลูก คิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆ